สวัสดีครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้ประจำเดือนกันยายน ทุกปัญหามีทางออกเรามาถอดรหัสปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ว่าแต่ละท่านแต่ละดวงชะตาแนวทางการแก้ไขปัญหาจะออกมาอย่างไรเป็นการถอดไพ่พยากรณ์นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ อ่าผมจะมีไพ่อยู่สองเซตนะครับในการเลือกคำตอบในการแก้ไขปัญหานี่คือโกโก้หนึ่ง โกโก้สอง และท่านที่เข้ามารับชมรับฟังให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งที่เป็นอยู่ปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น หรือ เกิดขึ้นแล้วแนวทางการแก้ไขปัญหาจะเป็นอย่างไร ผมจะถอดไพ่พยากรณ์สองกองนะครับระหว่างโกโก้หนึ่งและโกโก้สองนี่คือคำตอบที่ท่านเลือกเองนี่คือโกโก้หนึ่ง ดวงชะตาของท่านที่เลือกไพ่คำตอบในกองที่หนึ่งโกโก้หนึ่งนี้ แนวทางคำตอบแนวทางการแก้ไขปัญหา ดวงดีมีโชคถอดรหัสไพ่ดวงชะตาหกใบนี้ดวงดีมีโชค ปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนา มีเกณฑ์จัดการ <coughs> มีเกณฑ์จัดการมีเกณฑ์ความสำเร็จ ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ขอให้ไพ่ดวงชะตาหกใบนี้ เป็นไพ่เอดแดง หรือสิบแดงดูไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดไพ่เสียงไทยขึ้นมาเอ็ดดำหรือสิบดำดูตามไพ่ทักตามไพ่เสียงไทยนี่คือไพ่พยากรณ์นะครับดูตามไพ่เสียงไทยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่คือกองที่หนึ่ง คำตอบของท่านที่เลือกโกโก้หนึ่ง แนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้น จะสามารถจัดการได้ไหมการเงินติดขัดเป็นอย่างไรต่างๆนะครับ และในถอดไพ่พยากรณ์นี้จะออกมาทั้งหมดหกใบ ทำไมซื้อหวยไม่ถูกนะครับทำไมไม่ถูกหวยไม่มีโชคมีลาภ การเงินติดขัดจะแก้ไขได้ไหมรอคอยความสำเร็จขายที่ขายทางขายบ้าน คนรักจะกลับมาไหมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจะจบลงได้ไหมนะครับหกใบเหมือนกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบหกใบ นี่คือแนวทางคำตอบเฉพาะบุคคลแต่ละท่านนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในดวงชะตาของท่าน และท่านที่เลือกโกโก้สอง คำตอบแนวทางของท่านจะออกมาอย่างไร ทิศทางดวงชะตาของท่าน ถ้าดวงดีมีโชคขอให้ไพ่ขึ้นมาเอดแดงหรือสิบแดงเอดก็คือตัว A นะครับ ถ้าได้เอดแดงสิบแดงถือว่าดวงดีมีโชค คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาหกใบนี้ขอให้ได้เอดแดงหรือสิบแดง ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสี่ยงทายจะขึ้นมาเอดดำหรือสิบดำ ถ้ามันจะติดขัดมีเคราะห์ไม่ลงตัวไม่ราบรื่นไพ่เสี่ยงทายเอดดำหรือสิบดำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบหกใบนี้นะครับ หกใบนี้นี่คือไพ่ตัวเลข สำหรับท่านเลือกโกโก้สอง และนี่คือไพ่พยากรณ์ จะออกมาทิศทางใด แนวทางการแก้ไขจัดการกับปัญหานี้ ก็ขอให้ชี้แนะขึ้นมาสำหรับไพ่ คำตอบเฉพาะบุคคลนี้นะครับ หกใบนี้สำหรับท่านที่เลือกโกโก้สองมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแนวทางการแก้ไขปัญหาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครบหกใบนะครับ ปัญหาของผมโกโก้พ่อน้อยที่เป็นอยู่นะตอนนี้ในเดือนกันยายนจะจัดการแก้ไขได้ไหมผมขอเลือกโกโก้หนึ่งเป็นแนวทางคำตอบ อันนี้โกโก้สองนี่โกโก้หนึ่ง ผมเลือกโกโก้หนึ่งนะครับถ้าใครจะเลือกอันเดียวกันก็ได้ครับผม ดวงดีมีโชคขอให้ได้เอดแดงหรือสิบแดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดไพ่เสียงทายที่ขึ้นมาเอดดำหรือสิบดำถ้าสิ่งที่ติดขัดปัญหาแก้ไขได้ง่ายๆจัดการได้ดีสำเร็จดวงชะตานี้จะขึ้นมา เอ็ดแดงหรือสิบแดงตรงนี้นะครับ อยากถูกหวยมีโชคไหมถ้าได้เอ็ดแดงสิบแดงได้แน่นอนปัญหาต่างๆจบลงได้ไหมก็ขึ้นมาเอ็ดแดงสิบแดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดไพ่เสียงไทยขึ้นมาเอ็ดดำหรือสิบดำเอ็ดคือตัวนี้ สีแดงดาวพุธดาวเจรจาเด่นนะครับปัญหาต่างๆก็ตามแต่ที่เป็นอยู่ใช้คำพูดดีๆเจรจาเอกสารสัญญาผ่านพ้นขอพรสวดมนต์การสวดมนต์ก็เป็นการใช้วาจาที่เป็นมงคลนะครับติดต่อราบรื่นเจ้าหนี้อะไรต่างๆก็สามารถคุยได้แม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรก็สวดมนต์ขอพรแผ่เมตตาให้เข้าไป นั่นไงเจ้ากรรมนายเวรมาจริงๆเลยนะครับโจ๊กวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรท่านใดที่เลือกโกโก้หนึ่งกับผมนะคำตอบของท่านก็คือมันมีพลังงานแฝงอยู่ในในปัญหานอกจากปัญหาที่ที่ที่เป็นอยู่ก็จะมีพลังงานลึกลับบางอย่างพลังงานที่ต้องการส่วนบุญจากท่านอยู่คือโจ๊กดำ แน่มาทั้งโจ๊กดำโจ๊กแดงเลยนะครับโจ๊กแดงเปรียบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามไพ่เสี่ยงทายผมนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขอพรไว้ก็จะมีเกณฑ์มีความสำเร็จ แต่มันก็ชอบจะมามีเจ้ากรรมนายเวรเหมือนว่าเราจะตั้งใจนะจะกินเจปฏิบัติอย่างเคร่งในเดือนนี้ตั้งใจทำดีเทวดาช่วยเหลือแต่ก็จะมีโจ๊กดำเข้ามา มาทำให้เราติดขัดผิดสัจจวาจาเลขสีคือตั้งสัจจวาจา ห้าดำดาวพฤหัสดับคิดมากกังวลวุ่นวายหน่อย อาจจะมาถึงครึ่งทางแล้วปัญหาต่างๆมันถ้าเลขมีจำนวนสิบตัวเลขหนึ่งถึงเลขสิบ ห้าก็คือมาถึงครึ่งทางแล้วก็ได้ แต่ห้าดำนะครับอยู่ฝั่งเจ้ากรรมนายเวรหรือวิบากกรรมอยู่นะ ท่านใดที่เลือกโกโก้หนึ่งกองที่หนึ่งแนวทางปัญหาของท่านเนี่ย ไปให้มันถึงที่อย่าไปครึ่งทางพอครึ่งทางแล้วก็จบอย่างนี้ไม่ได้สองดำ จะมีคู่มารคู่กรรมคอยดึงจะมีคนคอยถ่วงก็ได้หรือช่วงนี้ปัญหาที่เป็นอยู่ดาวคู่ก็ไม่เกื้อหนุนก็ได้นะครับตรงกลางสำคัญที่สุด เจ็ดแดงจรเปลี่ยนแปลงเจ็ดแดงคือพลังงานของดาวเสาร์เลขเจ็ดแทนตำแหน่งของดาวเสาร์การจรการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆเดินทางไกลการจรการโยกย้ายเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางหรือถ้าทำตามสัจจะวาจาขอพรสิ่งใดไว้ทิศทางดวงชะตาของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ค่อนข้างที่จะเป็นไปตามบุญวาสนา เดือนนี้ถ้าใครมีปัญหากับคนรอบข้างอยู่ ให้ท่านอยู่นิ่งๆเฉยๆ แล้วดวงชะตาของท่านจะถูกเรียกว่า จะมีพลังงานที่ดีเข้ามาเปลี่ยนแปลงช่วยเหลือไปในทางที่ควรจะเป็น เป็นไปในทางทิศทางที่ควรจะเป็นนะครับ นี่คือท่านที่เลือกกองที่หนึ่ง มีทั้งพลังงานดีและไม่ดี มันก็จะมาคู่คู่กัน เหมือนจิตเราบอกว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่มันก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าอย่าทำอย่าทำเดี๋ยวคุณจะสำเร็จนะอย่าทำอย่าทำอย่าทำเจ็ดแดงจรเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเจริญก้าวหน้าสำเร็จนะครับ สำหรับท่านที่เลือกโกโก้สองในไพ่ชุดนี้นะครับอ่ะทีละอันนะ ดวงชะตาของท่านแนวทางคำตอบของท่านจะเป็นอย่างไร หนึ่งสอง สี่ห้าหกดวงดีมีโชคไพ่ดวงชะตาขึ้นมาเอ็ดแดงหรือสิบแดงดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดขึ้นมาเอ็ดดำหรือสิบดำนี่คือดวงโดยรวมที่อธิษฐานในไพ่พยากรณ์ ท่านใดสนใจอยากทำนายทายทักดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวไลน์อยู่หน้าช่องนะครับ เค โอ เค โอ สี่หกหกหนึ่ง ศูนย์เก้าสี่ ห้าเก้าแปด สี่หกหนึ่ง รับปรึกษารับพยากรณ์ส่วนตัวด้วยนะครับมีค่าใช้บริการนะครับมีค่าใช้บริการสามเลทแล้วก็เลทที่สี่ก็คือการกุศลหนึ่งคำถาม แล้วแต่จะโอนแล้วแต่จะทำบุญให้หนึ่งคำถามนี่คือท่านเลือกกองที่สองนะครับ อ้าวมาเหมือนกันเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนำทางท่านอยู่นี่คือข้างบนนะครับบุญกุศลที่ท่านทำไว้ทิศทางคำตอบที่ท่านต้องการ ปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขจากบุญกุศล อย่าขึ้นมาโจ๊กดำนะถ้าขึ้นมาโจ๊กดำก็แสดงว่าพลังงานดีและพลังงานไม่ดีนี่มาใกล้เคียงกันเลยใบที่สองแน่สองดำมันก็มีมารเหมือนกันนะครับโกโก้หนึ่งก็มีมารนะมารคือเรื่องคู่นะครับ ท่านก็มีมารเหมือนกันนะ นั่นพูดไม่ขาดคำเลยไพ่คนละสำรับนะครับไพ่คนละกองไพ่คนละสำรับแต่ของท่านที่เลือกโกโก้หนึ่งฝั่งนี้โจ๊กดำโจ๊กแดงอยู่ซ้ายขวาเลย มาเท่ากันแต่ท่านที่เลือกกองที่สองบุญวิ่งนำหน้าอยู่ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิ่งนำหน้าอันนี้ท่านจะมีตัวถ่วงคือคู่กรรมคู่เวร คอยจองถ่วงความเจริญอยู่ก็ได้ปล่อยว่าวางไว้ก่อน ยังตัดไม่ได้ ก็ให้วางไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะเลิกจะเลือกหรือไม่เลือก วางไว้อันไหนจะเป็นของเราก็จะทิศทางก็จะเป็นไปตามบุญกุศลที่ดี แปดดำสัจจาวาจาวิบากกรรมดาวราหู กองที่หนึ่งได้เจ็ดพระเสาร์อันนี้พระราหู หกแปดพลิกผันกลับไปกลับมาตั้งสัจจะอะไรไว้ ก็ให้ทำให้ได้แล้วดวงชะตาของท่านก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนโอ้ใบเดียวกันเลยนะครับยังกับมายากลเจ็ดแดงเจริญก้าวหน้าสำเร็จนะครับ ทิศทางใกล้เคียงกันเลยนะครับอันเดียวกันเลยนะตรงกลางอันเดียวกันเลยแต่คนนี้กองที่หนึ่ง สองกับห้าดำนิ่งๆเฉยๆแต่นี่คือหกกับแปดมัวเมาลุ่มหลงฝั่งนี้อาจจะหนักหน่อยแต่บุญกุศลก็นำพามาข้างบนอยู่นะครับบุญกุศลของท่าน ก็อยู่ทิศทางข้างบนค่อนข้างที่จะค่อนข้างดีอยู่นะจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นระวังอย่าอย่ายึดติดอะไรมากมายท่านที่เลือกกองที่สองมีเกณฑ์ยึดติด ยึดติดเรื่องเดิมๆเก่าๆสถานภาพเดิมๆเก่าๆก็ได้มันอาจจะไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับ เอ่อบุญกุศลก็นำพาแต่ทุกอย่างเป็นเรื่องของกรรมนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วผลของกรรมย่อมมาทำสิ่งที่เราเป็นอยู่ปัญหาต่างๆมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมด้วยนะครับมันเป็นเรื่องที่เรากำลังได้รับผลจากสิ่งที่เรากระทำอยู่ เราติดขัดเงินทองอาจจะเป็นหนี้เป็นสินมาแต่ชาตินี้ชาติหน้าชาติที่แล้วอะไรก็ตามแต่มันก็ส่งผลมาแบบนี้ อ่ะแนวทางคำตอบโกโก้หนึ่งตรงนี้นะครับหกใบนี้นะท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวมีแบบละเอียดยิบเปิดกล้อง หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีค่าใช้บริการนะ มีแบบละเอียดยิบแต่คลิปเสียง ก็มีทักทายส่วนตัวได้ อันนี้เปิดพร้อมกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แยกกันอยู่นะครับแยกกันอยู่นะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาทิศทางคำตอบของท่านบุญกุศลนำพาทั้งสองทางเลย ข้างบน The Moon สัจจะวาจาตั้งอะไรไว้ต้องทำให้ได้ระวังคำพูดนิดนึงอย่าไปทะเลาะวิวาทกับใครเจอคำพูดไม่ดีก็ปล่อยวางนะครับนี่คือไม่มีใครรู้การตั้งใจการทำดี อยู่ที่ตัวเรา ตั้งสัจจะอะไรไว้จะปฏิบัติอะไรก็อยู่อยู่ที่ใจบุญและบาปอยู่ที่ใจไม่มีใครรู้คนอื่นก็ไม่รู้แต่เรารู้เองเทวดาเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รู้นะครับ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สองแนวทางของท่านก็คือถ้ากังวลเรื่องเงินท่านมีเงินเข้ามาแน่นอนติดต่อเงินทิศทางไกลอะไรไว้ก็มีเกณฑ์จะได้รับผลสำเร็จ ติดต่อเงินทิศทางไกลไว้ หรือรอคอยโชคลาภก็จะได้เดินทางไกลหรือเดินทางไกลแล้วมีโชคก็ได้นะครับใบนี้เดินทางไกลแล้วมีโชคก็ได้ เลขรถเลขรถพาหนะนำโชคก็ได้นะครับรอคอยเงินทิศทางไกลก็จะมีความเปลี่ยนแปลงทิศทางทิศทางที่ดี คนที่เลือกกองที่หนึ่งระวังคำพูดนิดนึงอย่าไปทะเลาะอย่าไปอย่าไปขัดแย้งตั้งสัจจะวาจาขอพรอะไรเบื้องบนไว้ก็มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนาตามที่ท่านต้องการอยู่นะครับ ปล่อยวางทิ้งไปอันไหนไม่ใช่ก็ต้องจบไปสิบดาบ มันจะจบแล้ว ถ้าไม่ใช่ก็จบออกไป นี่คือการปลดปล่อย การหลุดพ้นบางคนมีปัญหากับ บุคคลคนรอบข้างมันก็ถึงเวลาที่จะจบแล้วนะครับถึงเวลาที่จะจบแล้ว ตึกถล่มแน่นอน หรือปัญหาต่างๆจะถูกจบสิ้นตายออกไปจากดวงชะตาของท่านตึกถล่มมอดวิบัติหายนะออกไปหลุดพ้นออกไปจากดวงชะตาของท่าน แน่นอนคนไม่ดีก็จะหลุดออกไป สิ่งไม่ดีก็จะหลุดออกไป มุ่งมั่นตั้งใจราชาถือดาบ แน่นอนห้าห้าไม้เท้าเปรียบเทียบกับห้าไอ้ตัวห้าดำตัวนี้ มันก็จะมีการขัดแย้งบ้างนะคะเป็นการวัดใจวัดพลังงานจิตใจของตัวท่านเองว่าท่านจะทำได้ไหมท่านต้องการความสำเร็จไหม เหมือนการเจาะน้ำบาดาลนะครับการเจาะบ่อน้ำเนี่ยปัญหาที่ได้เจาะไปเป็นพื้นดินธรรมดาเป็นดินทรายตอนนี้เรากำลังเจอด่านหิน เราจะทะลุผ่านได้ไหมถ้าทะลุผ่านได้แน่นอนของท่านก็ยอดเยี่ยมเลยทะลุผ่านหินก็จะเป็นถึงตาน้ำแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนั้น ท่านเลือกกองที่สองการเริ่มต้นใหม่แน่นอนได้ดีสำเร็จมองหางานใหม่จบจากงานเก่าการเริ่มต้นที่ดีอุปสรรคต่างๆการเกิดขึ้น The Moon เหมือนกันเลยทั้งสองกองนะครับน่าแปลกจังเลยไพ่สองสำรับได้มาใบเดียวกันได้ทั้งเจ็ดแดงเจ็ดดำโจ๊กแดงโจ๊กดำ ฮะ โจ๊กแดงโจ๊กดำพลังงานดีพลังงานไม่ดี The Moon ก็เบื้องบนขอพรสัจจาวาจานี่ก็ได้ The Moon เหมือนกันที่พูดไว้ขอไว้ เราพูดไปขอไป จะขอพรจะบน แบบเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ตามแต่แค่พูดแค่คิดแค่ขอก็ก็ถึงเบื้องบนจิตถึงจิตแค่นึกถึงก็ถึงแล้วนะครับ ราชาแห่งทรัพย์สมบัติท่านที่เลือกกองที่สองนะครับถ้าท่านมีปัญหาเรื่องการเงินนะ ท่านจะได้เริ่มต้นท่านจะได้เริ่มต้นใหม่ท่านจะมีเงินก้อนเข้ามาทำให้ท่านได้รับผลสำเร็จหรือการเริ่มกิจการงานใหม่ว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีรอคอยงานใหม่เปลี่ยนแปลงงานใหม่ดีไหมดี เปลี่ยนแล้วได้เงินเปลี่ยนแล้วได้งานงานที่ดีถูกอกถูกใจ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับอย่ากังวลในในสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าอย่ากังวลว่าจะได้หรือไม่ได้ทำไปเถอะทำดีที่สุดแล้วก็ไม่เคยที่จะเสียใจทำให้ดีที่สุด เหมือนอย่างองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกพระอานนท์พระอานนท์ทุกสิ่งอย่างที่พระองค์ทำมาพระองค์ทำด้วยอิทธิบาทสี่ก็คือกายวาจาใจเต็มร้อยอิทธิบาทสี่มีอะไรบ้างเอออิทธิบาทสี่ ฉันทะทำด้วยความพอใจฉันทะ ฉันทะ วิริยะ ความเพียรฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาพระองค์บอกว่าถ้าพระองค์ทำทุกอย่างมาด้วยอิทธิบาทสี่เต็มร้อย พระองค์จะขออธิษฐานอยู่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีก็ยังได้นั่นนั่นก็คือทุกอย่างในความเป็นปัจจุบันนี้ เราและพระองค์ถ้าเราทำทุกอย่างด้วยกายวาจาใจเต็มร้อยทำด้วยความพอใจทำด้วยความตั้งใจ ฉันทะพอใจวิริยะทำด้วยความเต็มที่จิตตะทำทำด้วยความใส่ใจแล้วก็วิมังสาทำแล้วก็ปล่อยวางแล้วมันก็จะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องของบุญและกรรมทั้งนั้นนะครับ ใบสุดท้ายหัวใจสำคัญ ติดขัดเล็กน้อยนะครับลองความหงุดหงิดติดขัดเล็กน้อยหนึ่งดาบนิดเดียวท่านก็จะหลุดพ้นแล้วนะสิ่งไม่ดีก็จะหลุดพ้นออกไปสิ่งไม่ดีอีกหนึ่งดาบก็จะหลุดพ้นออกไปเป็นสิบดาบ เดชล่มสลายจบจากไปดวงตาชีวิตของท่าน ได้เริ่มต้นใหม่แน่นอนในเดือนกันยายนนี้รอดไหมรอดแน่นอนอีกกล้องหนึ่งก็หลุดแล้วอีกกล้องหนึ่งก็หลุดนะครับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะ อีกอีกกล้องหนึ่งก็หลุด กองที่สองล่ะ ราชินีสิงโตพลังงานอำนาจท่านเด่นมากท่านมีพลังงานที่ยอดเยี่ยมท่านสามารถจัดการแก้ไขได้ อยากเปลี่ยนงานได้เปลี่ยนอยากได้งานใหม่ได้งานอยากใหม่อยากเริ่มต้นใหม่ขอพรอะไรก็จะดีก็ได้ได้ดีสำเร็จเด่นเรื่องเงินเงินทองทองค่อนข้างโชคดีมากมาย แต่ระวังนิดนึงบางท่านที่มีวิบากกรรมอยู่นะครับแปดกับหกเป็นมัวเมาลุ่มหลงพระศุกร์อาจจะมีเรื่องความรักเก่าๆวนเวียนเข้ามาเรื่องเก่าๆที่ไม่ดีเรื่องบุคคลเก่าๆวนเวียนเข้ามาทำให้ท่านตัดสินใจยากหน่อยมันก็จะมาดึงให้ท่าน เหมือนโบราณอีสานบ้านผมบอกว่าสิริเป็นพญาปวดท้องขี่จะได้ขึ้นนั่งบัลลังก์แล้วก็จะเป็นมีเรื่องปวดท้องนั่นนี่โน่นไม่ได้ขึ้นบัลลังก์เต็มที่สิริเป็นพญาปวดท้องขี่บ่ได้สำเร็จสมปรารถนา จะได้เปลี่ยนแปลงจอแน่นอนสำเร็จสมปรารถนานะครับแนวทางคำตอบของท่านในเดือนกันยายนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ ท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัวอยากปรึกษาเอา เรียกว่าแอดไลน์ ไอ ดี หรือเคยมี ไอ ดี ไลน์ผมแล้วเปิดรับพยากรณ์รับแนะนำปรึกษานะครับแล้วท่านก็ใช้วิจารณญาณเอาว่าไพ่เสี่ยงทายมาแบบนี้แล้วท่านจะจัดการยังไงเราเป็นคนเลือกในการกระทำ ฟังหูไว้หูรับฟังคำพยากรณ์ไว้ทำไปอาจจะดีหรือไม่ดีไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็คือเรื่องของไพ่พยากรณ์เหนือสิ่งอื่นใดเราเป็นคนกระทำในในสิ่งที่ ในสิ่งที่เราจะกระทำเราก็ต้องยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นทั้งดีและไม่ดี อ่าเมื่อเลือกแล้วนะครับไพ่ทั่วไปออกมาอย่างนี้เมื่อเลือกแล้วนะครับขอคำตอบสุดท้ายถอดถอดรหัสดวงตามาอีกอย่างละสามใบพอนะครับ ทำแล้วเต็มที่แล้วจะออกมาเป็นอย่างไรและความสำเร็จจะมีไหม หนึ่ง สอง ดูส่วนตัวดูแบบละเอียดเลยนะครับชัดเจนเจาะไปถึงคำพยากรณ์ต่างๆว่าจะไปทิศทางไหนและก็แนวทางแก้ไขปัญหาครบสามใบแล้วนะครับ และท่านที่เลือกโกโก้สอง สุดท้ายแล้วเมื่อทำเต็มที่แล้วในเดือนกันยายนนี้จะประสบความสำเร็จไหมรางวัลที่หนึ่งรอคอยอยู่หรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง ครบสามใบแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหามีไว้แก้ปัญหามีไว้เฉลยนะครับ เจ็ดถ้วยสำเร็จสมปรารถนานะครับอยากได้อะไรก็จะได้ท่านได้เจ็ดแดงนะครั้งแรกได้ได้ได้ไพ่เจ็ดแดงนะครับก็คือ โชคเจ็ดประการก็ได้โชคดีทั้งวันทั้งเจ็ดก็ได้เจ็ดคือการเปลี่ยนแปลงสัมพันธ์กันก็คือนี่คือไพ่เจ็ดถ้วย The Sun ทำให้ได้นะครับติดขัดนิดนึงเด็กถือดาบเล็กๆน้อยๆ The Sun รุ่งเรืองรุ่งโรจน์สว่างไสวในเดือนนี้ อุปสรรคเหลืออีกแค่นิดเดียว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หลุดพ้น ตัดใจให้ได้ตัดใจให้ได้ตัดยังไม่ได้ก็วางไว้ก่อนพักไว้ก่อนเรื่องหนักอกหนักใจจะถูกคลี่คลายตึกถล่มสิบดาบเดทล่มสลายออกไปแล้วท่านก็จะเหลือแต่ความเจริญก้าวหน้าอุดมสมบูรณ์ The Sun ดวงคุณเฮงมากๆนะ ปัญหาของคุณมีทางออกสว่างไสวแน่นอนนะครับจบปัญหาเรื่องเก่าๆจบปัญหาคาราคาซังของจิตใจ ท่านได้เลือกโกโก้สองนะครับ ยังตามมาใบเดิมหกกับแปดคือดาวคู่รักเก่าเรื่องเก่าๆมันจะมีมารมาดึงค่อนข้างพอสมควรแต่พลังงานบุญของท่านอยู่ข้างบนนะ พลังงานบุญของท่านอยู่ข้างบนนะครับโจ๊กโจ๊กแดงอยู่ข้างบนแต่ท่านถูกแปดกับหกก็คือพระราหูกับพระเสาร์กับพระศุกร์ดับเลขหกก็คือดาวศุกร์ดับปัญหาเก่าๆ ต้องตัดใจให้ได้ต้องทวนกระแสให้ได้ในแค่เดือนกันยายนนี้ลองทำทำให้ได้ว่าบางคนเคยมัวเมาลุ่มหลงอะไรแบบไหนบางคนนะครับบางท่านเนี่ย ลอตเตอรี่ซื้อเป็นสิบยี่สิบใบไม่ถูก ตัดใจตัวเองถ้าจะถูกใบเดียวก็ถูกนะครับเลขเป็นร้อยตัวซื้อไปเก้าสิบตัวอย่างนี้ เอาแค่ตัวเดียวก็จะก็ก็ก็ถ้าคนจะถูกนะใบเดียวก็ถูกนะครับ นี่คือดีวิลให้ปีศาจเจ้ากรรมนายเวร เงินน่ะท่านมีอันนี้ก็เจ็ดเหรียญคนนี้ก็เจ็ดถ้วยนะครับนี่ก็เลขเจ็ดเซเว่นเป็นความโชคดีเลขเจ็ดเจ็ดเหรียญเงินมีนะโชคเข้ามานะแต่ท่านอาจจะถูกมารคู่รักเก่าคนรักเก่าต่างมาดึงมาผ่านมาเบียดเบียนก็ได้ปัญหาเก่ามาเบียดเบียนก็ได้นะครับ สิบดาบให้มันจบสิ้นให้มันตายคนนี้ก็ได้สิบดาบนี่ก็พูดไม่ขาดคำเลย ไพ่สองสำรับหยิบมาคนละเวลาออกมาใกล้เคียงกันเลยนะครับปัญหาทุกอย่างจะจบลงเงินทองท่านจะมีถ้าควบคุมตรงนี้ได้ถ้าสมมุติว่าท่านสามารถจัดการให้เรื่องของปัญหาเก่าความรักต่างๆหรือที่มันคาราคาซังทำให้ตัวเองเป็นหนี้เป็นสินจบลงได้แล้วไม่แล้วไม่ทำแบบเดิมไม่เดินแบบเดิมเดินแบบใหม่นะครับแล้วท่านก็จะมีความโชคดีนะ หนึ่งใบสรุปนี้ คำตอบที่ควรที่จะ ได้ขึ้นมาหรือจะเกิดขึ้นกับท่าน ใบหนึ่งนะครับ ใบสุดท้ายนี้จะชี้แนะอะไรของท่านที่เลือกโกโก้หนึ่งก็ขึ้นมาเลยนะครับ ใบนี้พอแล้วท่านที่เลือกกองที่สองคำตอบของท่านที่จะชี้ขึ้นมา แทนแทนเปิดพร้อมกันเลยนะครับ Justice บุญกุศลการชั่งน้ำหนักของบุญและบาปทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำไปเถอะทำดีได้ดีแน่นอนทำชั่วได้ชั่วแน่นอน ทำดีแต่ความดียังไม่ส่งผลก็อาจจะเราอาจจะต้องได้รับวิบากกรรมไปก่อนนะครับ หนึ่งถ้วย อีกแค่นิดเดียว โชคของท่านมาแล้วความหลุดพ้นความโชคดีเริ่มเกิดขึ้นบุญและบาปเริ่มต้นที่ใจคิดดีทำดีเริ่มต้นที่ใจสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับในในคลิปพยากรณ์แนวทางการแก้ไขปัญหาในเดือนกันยายนนี้ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกผมโกโก้พ่อมดน้อยช่องพยากรณ์น้อยๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์สนใจทำนายส่วนตัวและปรึกษานะครับแอดไลน์หน้าไลน์ได้นะครับตามคิวขอบคุณมากครับสวัสดีครับ